เครื่องมือการลงทุนที่มีประสิทธิภาพอย่างตลาดอนุพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หากจับจังหวะถูกทิศมีส่วนช่วยในการสร้างกำไร ชดเชยตลาดหลักและบริหารความเสี่ยงได้ไม่น้อย เริ่มต้นด้วยการจัดสรรสินทรัพย์เด่นสร้างกำไร หัวใจหลักของการลงทุนในอนุพันธ์ คือความผันผวนในกรอบกว้าง ช่วยเพิ่มสัดส่วนผลกำไรและขาดทุนได้อย่างมหาศาล นำโด่งมาต้องยกให้ Gold Future ตามต่อด้วย Single Stock
ปีนี้ครับเปิดหน้าฟ้าใหม่นะครับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราเลยนะครับผมราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสูงอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยเฉพาะปัจจัยที่สนับสนุนในส่วนของราคาทองคำนะฮะยกตัวอย่างเช่นในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคอสังหาริมทรัพย์นะฮะหรือภาคการจ้างงานภาคแรงงานของสหรัฐอเมริกาซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะมีการคาดกันว่านะครับน่าจะกลับมาฟื้นตัวบ้างแล้วนะแต่นะครับพอตัวเลขออกมาจริงๆแล้วนะครับก็ไม่ได้ดีอย่างที่คาดการเอาไว้นะครับเป็นไปได้ว่าเฟดฮะอาจจะคง คิว อี นะนั่นจะเป็นปัจจัยบวกที่สำคัญที่ทำให้ราคาทองคำแล้วรวมมาถึง Gold Future ในเมืองไทยบ้านเรานะครับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับในส่วนของอีกตัวหนึ่งฮะที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือในส่วนของตัว Stock Future นะครับณตอนนี้ต้องบอกว่ามี Stock Future หลายๆตัวนะฮะที่ส่งสัญญาณขาขึ้นแล้วนะครับนั่นหมายความว่านักลงทุนนะฮะที่อาจจะทยอยลงทุนหรือมีเงินลงทุนน้อยนะอาจจะมาสนใจในส่วนของ Stock Future เพราะมี Stock Future หลายตัวครับใช้เงินลงทุนน้อยนะครับ
ต่อมามองเศรษฐกิจรอบด้านจับกระแสหลักสร้างแผนลงทุน ลงทุนใน Gold Future ต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจหลักในสหรัฐอเมริกา มาตรการ คิว อี ความต้องการใช้จริง แต่หากเป็น Single Stock หรือ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ให้โยงน้ำหนักปัจจัยการเมือง ลากผลถึงการบั่นทอนผลกำไรรายหลักทรัพย์ ถัดไปอย่ามองเพียงแหล่งกำไรมองลึกไปถึงการบริหารความเสี่ยง ตลาดอนุพันธ์ไม่เพียงเปิดโอกาสในการสร้างกำไรจากการคาดการณ์ที่ถูกจังหวะเท่านั้น แต่ยังช่วยบริหารความเสี่ยงจากการถือครองสินทรัพย์หลัก ไม่ว่าจะเป็นรายหลักทรัพย์หรือทองคำแท่งได้อีกด้วย
นักลงทุนตัวจริงสำหรับทองคำนะควรที่จะต้องมีเปิดพอร์ตสองส่วนนะครับก็คือในส่วนของทองคำแท่งนะฮะเพื่อออมเพื่อสะสมอีกส่วนนึงคือในส่วนของพอร์ตในส่วนของ Gold Future นะฮะนั่นหมายความว่านักลงทุนที่ลงทุนในทองคำแท่งเองนะอาจจะต้องจำเป็นนะฮะมาศึกษาในส่วนของสินค้าที่เรียกว่า Gold Future นะครับสินค้าอิงก็คือทองคำเนี่ยเป็นขาลงนะเพื่อชดเชยสิ่งที่ขาดทุนไปในส่วนของทองคำแท่งครับ
สุดท้ายอย่ามองเพียงทรัพย์เด่นแต่ต้องลดพอร์ตทรัพย์ด้อย นักลงทุนควรสลับเปลี่ยนการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนอย่างมีประสิทธิภาพ สินค้าด้อยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต้องยกให้น้ำมันและซิลเวอร์ ที่ไม่หวือหวาและมีสภาพคล่อง